วันที่สี่ของคุณแม่จิ๋วหวิวนะคะ สี่วันแล้ว ลูกนอนหลับ คุณพ่อมาดูนะจ๊ะ หลับปะจะมูจามี หนูหลับปะจะมูจามี ตกลงหนูสีเทาหรือว่าหนูลายปลาสลิดจ๊ะ หลับปะจะมูจามี อันนี้ อันนี้นี่กินนม กินนม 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 ย้ำนม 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 สีดำก็หลับนะคะ สีดำดำก็หลับ ถึงจะเป็น ถึงจะเป็นแมวสีดำไม่สวย ไม่มีใครรัก แต่คุณยายก็รักหนูนะลูก สีดำเราก็เลี้ยงไว้นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครชอบแมวสีดำ แมวสีดำบางคนเขาคิดว่า
โอ้
เป็นแมวไม่ค่อยดีนะคะ อาจารย์โมอาจารย์มี่อาจารย์โมอาจารย์มี่ใครเดินไปไหนนะ เดินไปไหนนะ เดินไปไหนนะ ฮะ แบ๊วน้อย แบ๊วน้อยเดินไปไหนนะ เอ้าตกลงเดินหรือหลับ
เข้าไปถึงมีพิรุธเลยอะ
แบ๊วน้อยแบ๊วน้อย แบ๊วน้อย แบ๊วน้อย ไอ้เงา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 แม่ดุ แม่ดุ คุณแม่ห่วงมากนะคะ คอยแต่จะคาบลูกหนี ยัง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 กระแดงยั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 งกระแดงยังยังยัง แบ๊วน้อย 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 นี่โอ้โห ห่วงอ่ะ ขอจับหน่อยก็ไม่ได้
เปิดโชว์เลยเหรอ
ให้แม่จับหน่อย ให้แม่จับหน่อย แม่อยากจับแมวนะ แม่อยากจับ แม่อยากจับลูกแมวนะ ชอบตัวนี้อ่ะ ก็ชอบตัวนี้นะ
จะเปิดขนาดนั้นเลยอะ
ขี้ห่วง ง่วงแล้วเหรอ เขาชอบตัวนี้ก็ได้ เขาชอบตัวนี้นะ เขาชอบตัวนี้นะ
Survival
เอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ survival
ไม่ แม่ชอบตัวนี้ แม่ชอบตัวนี้ แม่ชอบ
ไหนสตรีม come on
แม่ชอบแบวน้อย แบวน้อย แบวน้อย <laughs> แบวน้อย นี่นี่นี่หน้าตาแบวน้อย หน้าตาแบวน้อย หน้าตาแบวน้อย แบวน้อย แบวน้อย สีเทา สี่วันนะคะ จะร้องทำไม ร้องทำไม ร้องอะไรนักหนาเนี่ย เอ้า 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 นอนเลย นอนตรงนั้นแหละ ไม่ต้องวุ่นวาย เขาไม่ชอบให้วุ่นวาย เขาห่วงลูกเขาเนี่ย เออ เห็นไหมมองเนี่ย หงุดหงิดนะ ให้นมเด็กมันหงุดหงิดนะ อย่า ให้นมเด็กมันหงุดหงิดนะ รู้ไหม เป็นพ่อหรือเปล่า เป็นพ่อก็เถอะ จิวิว คุณแม่จิวิว ทำไมเนี่ย นอนดีๆอย่าบัง คุณแม่จิวิวหลับแล้ว คุณแม่จิวิวจะเหนื่อยนะคะ กับการให้นมนมลูกทั้งห้าตัว ไอ้จับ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  ดำดำ ไอ้ดำไม่ดำ <laughs> มุดนมมุดนมมุดนม โอ้ยเขาย่ำนมอยู่ มาแย่งเขาทำไม เขาย่ำนมอยู่ เอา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 นิสัยไม่ดีเนี่ย ดำ เขาย่ำนมอยู่ เขามัมมัมอยู่นะ ก็ยังย่ำนมนะ ไอ้จับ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 จอยจอยจอย จอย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 เบล เบลน้อยเบลน้อยเบลน้อย เบลน้อยเบลน้อยเบลน้อย แม่เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ